สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูไร่นาสวนผสมกันนะคะ อันนี้เป็นไร่ของคุณตาต้อย ไปดูทางเข้าก่อน ด้านหน้านี้ปลูกหญ้าไว้สำหรับวัวนะคะ แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรต้องไปถามคุณตาก่อน ร่มรื่นมากเลยอ่ะ อากาศเย็นสบาย ลมพัดเย็นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในอ่ะปลูกอะไร ก็ปลูกไว้แต่ว่ายังไม่ได้มาทำบ้านที่นี่ มีกอไผ่ มีต้นไผ่ คุณตากำลังทำ ทำการเกษตรพอดีเลย มะขามเทศ นี่กำลังออกดอก ยังไม่ถึงปีเลยเนาะคุณตาเนาะ มะขามเทศน่ะ
นี่มัน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย
นี่ถ้าใส่ปุ๋ยจะงามขนาดไหน นี่ต้นมะขามเทศ ภูมิใจภูมิใจนำเสนอ ต้นใหญ่เป็นพุ่มละ
หน้าหลังเอาเครื่องมาตัดหญ้าไป
เยอะเลย อืม เอาปุ๋ยคอกมาใส่เหรอคุณตา
ใช่ใส่ปุ๋ยคอก เพราะว่ามันยังไม่ได้กินปุ๋ยสัก ทีเลย
อืม แต่ต้นนี้ไม่สวยเหมือนพี่ๆเขาเลย
ด้านโน้นจะสวยนู่น
อืม
เป็น เป็นฝักแล้ว
คุณตา เราเอาจอบมาไหม เอาข่ากลับบ้านไปด้วย
มีมีจอบมี
นี่ข่าอ่อนๆทั้งนั้นเลย เทปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเราไม่ได้ซื้อนะ เราไปขอคุณน้าเขามา นี่ ด้านล่างนี้จะเป็นอ่าปลูกมะขามเทศ ตรงนี้ก็ต้นมะขามเทศ แล้วก็ตรงนี้มะม่วง เดี๋ยวหน้ามะม่วงก็ได้กิน เพราะปีที่แล้วก็ได้กิน ข้างๆมะม่วง เป็นตะไคร้ กอใหญ่มาก พืชผักสวนครัวเราไม่ต้องซื้อเลย เรามาเก็บที่สวนได้เลย ข้างๆก็เป็นต้นกล้วย นี่เยอะ ตรงนี้ในบ่อในบ่อตรงนี้ เราเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปู มีปลา นี่ มีปกคลุม ปกคลุมด้วยผักบุ้ง ข้างบนมันเป็นผักกระเฉด แต่มันไม่ได้มัน มันไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็เลยจะไม่สวยเท่าไหร่ นี่เป็นผักกระเฉดทั้งหมดเลย ต้นผักกระเฉด นี่คือผักกระเฉด ทั้งหมดเลย นี่มะขามเทศ ต้นนี้สวยมาก นี่กำลังจะออกออกผลให้กินแล้วเนี่ย นี่ นี่นี่มะขามเทศนี่ยังปลูกไม่ถึงปี น่าจะเจ็ดแปดเดือนได้อะ แต่ต้นต้นเริ่มใหญ่แล้วก็ออกดอกแล้ว ทั้งหมดมันมีหนึ่งสอง สองต้นสามต้นโห ต้นนี้ใหญ่มากเลย ต้นนี้มันโตกว่าเพื่อนเลยเนาะ สงสัยดินตรงนี้มันดีกว่า ต้นนี้ดินดีมากเลย มีมะละกอ มะละกอต้นเล็กๆ อ่า ใครอยากกินกะเพราก็กินได้เลย กะเพราทั้งหมด กะเพรา กะเพราสวยมาก ในสวนเราปลูกหลายอย่างมาก อันนี้หญ้าไว้สำหรับให้วัวกิน แล้วก็จะมาปล่อยวัวข้างในนี้
นี่ ไม่
อ่า
แม่หน่อยจะเอามีดดาบไหน
อันนี้คือต้นทับทิม
แม่หน่อยจะเอามีดดาบไหนน้องมีดมีดดาบตรงนั้น
อ่าอันนี้คือต้นทับทิม
แม่หน่อยแม่หน่อยเอาเอา
ครับอันอันนี้ครับ
แม่หน่อยเอานี่น่ะ
ครับ
เอาแม่หน่อยอะ เราจะเอามีดดาบนี่
ต้นทับทิมโอ้ต้นใหญ่แล้วเนี่ย ปีที่เรายังไม่ใหญ่เท่านี้เลยต้นทับทิม นี่ต้นทับทิมออกดอก ออกดอกสองดอกแล้ว นี่ก็มะละกอ อันนี้มะม่วง ปีที่แล้วก็ได้กินแล้วมะม่วงตรงเนี้ย ลำต้นเริ่มใหญ่แล้ว หญ้าหญ้าก็สวยนี่ก็สวย นี่นี่ก็มะม่วง มะม่วง ต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยว ปลูกไว้เผื่อได้กิน ต้นนี้ก็เป็นต้นมะม่วง เดินไปดูตรงนี้กันดีกว่า อันนี้คือต้นน้อยนา ปีที่แล้วโอ้โหลูกมันเยอะมากเลยอ่ะ ออกลูกกิน โห เยอะมากอ่ะ ลูกมัน เห็นต้นขนาดเนี้ย นี่สองต้นติดกัน ตรงนี้ก็เป็นกะเพรา ต้นกะเพรา อันนี้แตง คุณยายมาปลูกไว้ แตง มะเขือ มะเขือกะเพรา พริก เรียกได้ว่าพืชผักสวนครัวนี้เราปลูกไว้กันหมดเลย อืม ปลูกพริก อืมอันนี้ก็พริก นี่ก็พริก มาที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก เก็บพริก อันนี้ก็ไก่เลี้ยงไก่ไว้ แต่นี้ให้มันออกไปหาอาหารข้างนอก ทางนี้เป็นต้นมะกรูด ต้นใหญ่ เก็บใส่ต้มยำเก็บกินได้ทั้งปี นี่เป็นพริกขาว เนี่ย มีผลผลิตทั้งปีพริกขาวเนี่ย ข้างในก็เป็นตะไคร้ อันนี้ก็มะขามเทศ อันนี้ต้นกล้วย กล้วยหอม อันนี้กล้วยหอม อันนี้ใบแมงลัก ใบแมงลัก น้อยนา อันนี้ผักหวาน ผักหวาน ผักหวานต้องเด็ดยอดออกถ้ามันแตกยอด ผักหวาน ปีหน้าก็น่าจะได้กินแล้วล่ะ อันนี้มะละกอ มะละกอพันเตี้ย ลูกเยอะเลย อันนี้ก็กินเก็บกินตลอดปีเลยนะเห็นไหม ลูกอยู่ข้างล่าง มะละกอพันเตี้ย นี่ โหต้นนี้ใหญ่มากเลยต้นมะขามเทศ ต้นนี้น่าจะได้ขาย นี่กำลังติดติดดอกออกผล นี่ก็น้อยหน่า ได้กินทุกอย่าง นี่ก็มะละกอพันเตี้ยอีกต้นหนึ่ง ต้นนิดเดียวลูกเยอะเลย นี่ก็พริก พริกขาว พริกพวกเนี้ยเวลาเราแกงเปิดนี่จะอร่อยมากแกงหน่อไม้แกงเปิดนี่อร่อยมาก ใส่เข้าไปมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ มันเหมาะสำหรับกินกับพวกแกงเปิด ข้างด้านในนี้ใบที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือต้นทุเรียน มันจะมีต้นทุเรียน ต้นน้อยหน่า ทุเรียนน้อยหน่าอยู่ด้วยกัน บ้านนี้เขาชอบกินน้อยหน่าเขาก็เลยจะปลูกน้อยหน่าเยอะหน่อย มันจะมีน้อยหน่า นี่ ต้นนี้ต้นนี้ต้นกล้วยหอมโห ออกหน่อกี่หน่อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ออกหน่อสี่หน่อ ตอนนี้มันมีผลอยู่นี่ อันนี้กล้วยหอม อืมกำลังติดผล กล้วยหอมอันนี้อร่อยมาก กินหวาน มีกลิ่นหอม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนการทำกล้วยหอมรสโอวัลตินกัน เดี๋ยวเป็น อี พี หน้า อี พี นี้พาชมสวนก่อน นี่ อันนี้น้อยหนา พูดถึงน้อยหนานี่กินได้ทั้งปีเลย อันนี้ก็ น้อยหนา ข้างในนี้ เป็นต้นผักหวาน ต้นเล็กๆ อืม แล้วกำลังจะออกดอก ข้างใน เป็น เป็นทุเรียน เป็นต้นทุเรียน ทุเรียนนี่เราก็รอผลผลิตมันอยู่ เพราะจริงๆแล้ว ปกติมันก็จะอยู่ทางภาคตะวันออกทางภาคใต้เนาะทุเรียน เดี๋ยวนี้ภาคอีสานก็มีปลูกกันเยอะ เราก็ลุ้นอยู่ว่าทุเรียนนี้เราจะได้กินหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในในอยู่ในดงกล้วยอยู่ในป่ากล้วยกัน นี่นี่ต้นทุเรียน ปลูกมาได้ประมาณ ประมาณหนึ่งปี อายุหนึ่งปีแล้ว นี่ต้นสูง สูงกว่าคนถ่ายแล้ว เริ่มสูงเริ่มใหญ่แล้ว นี่ อันนี้คือกล้วย กล้วยน้ำว้า โหกล้วยน้ำว้า ดกมาก ดูสิ หวีใหญ่มาก โหมีกี่หวีเนี่ย เครือนี้น่าจะหนักมากเลยอะ น่าจะหนักมากเลย ครับ วันนี้วันนี้เรามีผู้ช่วย ชื่อน้องนาโด นี่เห็นไหมกะเพราอ่ะเราไม่ต้องปลูกมันเลย ถ้ามันต้นแก่จัดเมล็ดมันก็จะร่วงลงมาพอร่วงลงมาก็จะเป็นต้นเล็กๆเนี่ย ต้นเล็กๆมันก็จะได้กินเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่เห็นไหม นี่ต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆกะเพราเยอะแยะเลย
แม่หน่อยครับ
ครับผม ถ้าถ้าใครอยากกินกะเพรานะมาเอาที่นี่ได้เลยถ้าไม่มีเมล็ดพันธุ์นะ ไม่ต้องไปซื้อเลยเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกะเพราใส่ ถุงเพาะกัน ใช้เมล็ดมากเลย นี่ นี่โห กล้วย นี่นี่กล้วยเครือเนี้ยโอ้โห ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ อืม นี่ อันนี้ก็ซ่อนอีกเครือหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างใน เยอะเลย เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก นี่ ต้นมะม่วง มะม่วงปีที่อ่าต้นเนี้ย ปีเนี้ยโห ก็ได้หลายโลเหมือนกันนะ ที่มันออกดอก กินเยอะมากกินแบบ ต้องแจกญาติพี่น้องอะ่ะ ข้างล่างนี้ก็คือต้นทุเรียนเหมือนกัน ก็รอลุ้นว่าจะได้ได้ผลไหม ตอนนี้กล้วยก็แตกหน่อเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะต้องแยกหน่อเอาไปปลูกอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวต้อง ขุดหลุมก่อน นี่ขนาด อ่า คือสวนเนี้ย ค่อนข้างจะร่มรื่น แล้วก็พื้นที่กว้างพอสมควร
งามหัวต้นแมงไร โล
อืม
รถรถต้นคำเทศต้นผักหวาน เออ
ตาต้อย เราจะมาเอากล้วยเครือไหนกันนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่กล้วย
โห นี่นี่นี่ นี่ที่เราจะเอาไปกินกัน คือต้นนี้
นี่นี่ไง
กล้วยหอม
กล้วยหอมใหญ่ๆเลย
แก่จัดเลยอ่ะ โหกี่หวีแล้วเนี่ย เยอะเลย
เอาเพียงไว้โอ้ต้นคำเทศหัวพอหวานไหมล่ะ เชื่อพอหวานต้นหนึ่ง
ต้นไหน
นาโดครับรดน้ำต้นไม้ก่อนครับอย่าเพิ่งเล่นน้ำสงกรานต์ครับ
แล้วนั้นต้นไม้ไหนอันนี้
โน่นลดลงไปเลยครับ
นู่นนู่นฝั่งนู้น นู่น
อืม อ๋อ
เฮ้ยยู
เดี๋ยวเรากำลังจะเอาเอ่อกล้วยหอม เพราะมันแก่จัดมากเลยอ่ะ แก่เราจะเอาไปกินกัน
เสียว่าซ้ายทั้งยังไก่ยังเห็นชัด ของมัน เขาไปทั้งนี้เห็นบทตุบี
ใช่ผักหวานอ่ะ
นี่ไงผักหวาน
เขาว่าทั้งไงพูดยังไงเลย
โด
ก็ไปแล้วนะตาต้อย
บ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องเปลี่ยนจังว่าท่านรถ
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เรื่องตัวนี้แหมมันงามลงเขานี่
ต้นไม้เยอะแยะเลย
เดี๋ยวปุ๋ยมันใส่เหรอ แต่ว่าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนจังว่าท่านรถเลย สายยางก็บ่ได้เอามา ก็ตอกไปใส่ผักหวานมือ
เอาไม่เอากล้วยออกไปเหรอตาต้อย
มารับไปกันนะนัก อุ้ยอุ้ย อุ้ย เชือกเป้าเชือก
อุ้ยมารับกล้วย กล้วยมันหนักมากมันต้องรับหลายคน เพราะมันเครือใหญ่มากมันหลายหวี
เราออกนะโด
ก็จะรับให้
ช่วย ช่วยงานใดก็ได้เขามือเขาเลย
นี่คือผลผลิตของเกษตรผสมผสานของเรา
แล้วบางอย่างมันสีนี้นี่โดนี้ ถ้าพอออกเลย ปล่อยปล่อย
ไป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 
โอ้ย เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยางสุดสวยตาแบบนี้ อืม มามา
แล้วนี่ก็เป็นขาที่เราขุดขึ้นมาเมื่อกี้นี่เอง
มองตัวนั้นไม่ไง
เกษตรผสมผสานชีวิตความเป็นอยู่ที่พอเพียงแล้วก็มีความสุขนะคะ มีดินมีน้ำมีต้นไม้ทำให้เรามีของได้กินได้ใช้ เข้ามาในป่านี้ไม่อดนะคะ มีทั้งกล้วยมีมะละกอมีทุกอย่างมีพริกมีน้อยหน่ามีทุกอย่างเลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะไปดูเรื่องอะไรกันคอยติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ